ครับหลังจากเมื่อวาน คลิปแรก คือพอเครื่องเย็นนะครับจะมีเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดแต่พอเครื่องร้อนปุ๊บ เสียงจะเงียบเป็นปกติ แล้วก็ได้มีน้าในขับ Mu7 แนะนำครับ ก็คือให้ลองทาจาระบีกับลอง
ช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวนะ
ทดสอบหยอด น้ำดูที่สายพานครับนี่เมื่อคืนผมทาจาระบีเรียบร้อยนะครับ
ทำให้ happy ในช่วงหน้าหนาวนี้ ก็
วันนี้จะลองสตาร์ทดู
อย่าลืมต้องมาติดตามกันนะครับว่าหน้าหนาวนี้จะมีความสุขเหมือนที่
ว่าจะมีเสียงไหม เปิดแอร์ เปิดน้ำยาเรียบร้อยครับผม ไม่มีเสียงครับ ไม่มีเสียงครับ ไม่มีเสียงนะครับผม เงียบ ทาจาระบีนี่ถือว่าได้ผลครับแต่ว่าต้องดูว่า จะเงียบได้กี่วันนะครับ เสียงไม่มีเลยครับ ทาจาระบีเงียบนะครับเดี๋ยวผมจะลองหยอดน้ำดูครับ ว่าหยอดแล้วจะมีผลอะไรไหม มีเหมือนจิ๊บนิดนึง ไม่มีผลอะไรครับ ดังตอนน้ำลงนิดนึงแล้วก็เงียบอาจจะเป็นเพราะที่จาระบีเราลงไปแล้วครับผม ครับ สรุปจาระบีทาใช้ได้ครับแต่ต้องดูว่ากี่วันครับผม ขอบคุณนะที่แนะนำมากครับผม